สนับสนุนโดย hafele
สวัสดีครับ ช่วง Home Idea ของเราในวันนี้นะครับ ผมมีเคล็ดลับดีๆ ในการเลือกซื้อ และก็การทำความสะอาดลูกบิดประตูมาฝากกันครับ
ลูกบิดประตูมีมากมายหลายแบบ เราก็ต้องเลือกแบบให้เหมาะสมต่อการใช้งานนะครับ Home Idea วันนี้มีวิธีขจัดสนิมลูกบิดประตูมาฝากกัน เริ่มจากให้เราหาเศษผ้ามาชุบน้ำส้มสายชูถูให้ทั่ว แล้วใช้น้ำสบู่ถูทับอีกที ต่อจากนั้นก็เช็ดด้วยผ้าชุบน้ำมันหมาดตามด้วยผ้าแห้งอีกรอบหนึ่งเพียงเท่านี้สนิมที่ติดอยู่ก็จะหมดไป
แต่ที่ hafele มีทางออกให้คุณเสมอครับ ด้วยอุปกรณ์ Grip Handle ซึ่งเป็นวัสดุที่ทำมาจากทองเหลืองเคลือบ PVD ซึ่งเป็นการเคลือบชุบอุปกรณ์มือจับประตูหน้าต่างด้วยสารเพทายครับ ทำให้อุปกรณ์เนี่ยนะครับเกิดความทนทานและที่สำคัญไม่เกิดสนิมอย่างแน่นอน สีของอุปกรณ์เนี่ยก็จะสวยงามจัดจ้าน แม้ผ่านการใช้งานในบริเวณที่มีแสงแดดจัดมา แถมยังมีแบบให้เลือกมากมายหลากหลายดีไซน์อีกด้วยครับ ก็ลองใช้วิธีง่ายๆที่ผมนำมาฝากกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน และพบกับผมได้ใหม่ทุกวันพุธในช่วง Home Idea สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย hafele